สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้พี่ก็อีแล้วเนาะเหลือแต่ถุงอันนี้ค่ะทุกคน ถุงอันนี้ทุกคน รู้ไหมคะว่าถุงอะไร ถุงอันนี้คือถุงที่เราเอามาครอบดอกไม้ค่ะเพราะดอกไม้อยู่ข้างนอกจะครอบให้มันช่วยหายหนาวค่ะทุกคนเนาะพี่ก็ซื้อมาตั้งเยอะ แล้วก็ตั้งหลายอย่างนะ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้หรอกค่ะ อย่าไปซื้อมาใช้เลย เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ อย่าไปซื้อมาใช้เลย แต่ว่ามันก็ราคาก็ไม่แพงหรอกนะคะ แต่ว่าอย่าซื้อมาใช้เลยค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยไอไม่ช่วยกันความร้อนให้กับดอกไม้เราหรอกค่ะ ซื้อมาก็เกะกะ แล้วก็มาเป็นขยะเนาะ เนี่ยพี่ก็ต้องมาเก็บแล้วเนี่ย เพราะว่าพี่ซื้อมาตั้งหลายอันนะคะ เพราะว่าพี่ว่าจะเอามาครอบไอ้มะละกอพี่เนาะ พี่นึกว่าจะครอบมะละกอพี่แล้วก็มะละกอพี่มันไม่เย็นตายเนาะทุกคน ว่าพี่เพิ่งลองปลูกมะละกอข้างนอกเนาะเมื่อปีที่แล้วอะ่ะ นี่มะละกอนะกว่ามันจะโตเนาะมันก็ไม่ทันแดด เอ้ยมันก็เออมันก็ไม่ไม่ทันแดดเนี่ยเพราะว่าแดดแดดน้อยมากค่ะเนาะที่เดนมาร์กนี่นี่หน้าร้อนจะสั้นมากมะละกอของเราก็เลยสู้แดดไม่ไหวค่ะทุกคนเนาะก็เลยเน่าตายหมด พี่ก็อุตส่าห์ซื้อไอ้ตัวนี้มานึกว่าจะช่วยได้เนาะแต่ก็ช่วยไม่ได้เลยเอามาเสียเงินทิ้ง แล้วก็ใช้ไม่ได้เนาะทุกคนซื้อตั้งหลายอันเลยนะ อันนี้ก็สองสี่อันนี้ก็สี่อันนะคะทุกคนที่ซื้อ อันแบบนี้สี่อัน และก็อันที่เป็นเหมือนกระสอบปุ๋ยบ้านเรา ก็สามอันค่ะทุกคน มาเก็บใส่ถุงไว้ เราจะได้ใช้อีกในวันข้างหน้า เก็บที่ตรงนี้ให้มันโล่งแล้วค่ะทุกคน แล้วเราก็จะได้เอาอู่มามาปู เอาอู่มาผูกไว้เนาะ แล้วเราก็จะได้มานอนเล่นหน้าร้อนนี่พี่ก็เอามาช่วย เป็นถุงที่เอามาช่วยกันความร้อนให้กับมะมะละกอนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันหนาวเกินไป เกินที่เราจะช่วยมะละกอได้ เพราะว่ามันไม่ได้หนาวแต่ข้างบนเนาะ มันหนาวไปถึงดินเลยนะคะทุกคน มันก็เลยทำให้ดินแห้ง หรือว่าดินเป็นน้ำแข็งค่ะทุกคน มะละกอพี่ก็เลยตาย ตายหมดเลยทุกคนต้องใส่อีกถุงหนึ่งเพราะว่ามันมันคนละอย่างกันค่ะ นี่ดีกว่าเนาะ ตอนนี้ นี่ก็เป็นไม้กวาด <laughs> พี่ก็ซื้อไม้กวาดนะเอามาไว้กวาดแถวนี้เนาะ เอาไว้กวาดพื้น โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย